อ่า โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กันในเกม Minecraft นะครับ ก็เป็น Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง นะฮะ นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเอาชีวิตรอดนะฮะ อืม อยากเล่นยังไงก็ไม่รู้นะฮะ ก็ เล่นๆไปเถอะฮะ นะครับ อืม เค้กก็ได้ใหม่ๆด้วยนะฮะ เยี่ยม โบนัส เปิดนะฮะ อืม default โอเค เครียด New World เลยฮะ ได้ใหม่ๆนะฮะ โอเค ใช้ได้เลยนะฮะ ใหม่นี้ สุดยอด ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะ เป็นไม้ตั้งโต๊ะ โอเค อืม อืม เจเนเรตอยู่ กดนี่ไว้ก่อน อาจเป็นบางช่วงอาจจะแหลกหน่อยนะ ขออภัยนะ พอดีเครื่อง เครื่องมันไม่ค่อยดีนะ อ่า โอ้ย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 โอเค อืม ก็ทุบไปนะฮะ โอเค มาถึงอย่างแรกใน Minecraft นะ ก็ต้องตัดไม้นะ อืม โอเค การทุบบล็อกต่างๆนะฮะ ก็ต้องคลิกเมาส์ เมาส์ซ้ายค้างนะ อย่างนี้นะฮะ โอเค มันก็จะออกมาเป็นบล็อกอย่างนี้นะฮะ ถ้าคลิกย้ำๆนะฮะ อย่างนี้มันจะไม่ได้นะฮะ โอเค ต้องคลิกค้าง ต้องคลิกค้างไว้นะฮะ อย่างนี้นะฮะ โอเค เออ ไม่มีขวานเลย ไม่เป็นไรนะฮะ ก็เปิดกล่องโบนัสไว้นะฮะ อันนี้จะเป็นคลิปสอนคนเล่น Minecraft คนเริ่มเล่น Minecraft เลยนะฮะ สำหรับคนยังไม่รู้นะฮะ รู้ก็ รู้แล้วก็ รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค อืม ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะฮะ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะ โอ้ย โอเค นี่ คือการทรมานสัตว์นะฮะ โอเค การฆ่าสัตว์ก็คือต้อง คลิกฆ่าสัตว์หรือ monster นะ ต้องคลิกซ้ายนะ อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ โอเค เอ่อ นี่นะ อย่างนี้นะ โอเค อืม นี่หลุมอะไรอ่ะ ถ้ำเหรอ อ๋อ รู้ละ เจอของดีตั้งแต่เริ่มเลยนะฮะ อืม โอเค นี่คือแคคตัสนะฮะ การ แล้วก็การวางบล็อกนะฮะ เดี๋ยวทุบบล็อกมาให้ดูก่อน การวางบล็อกนะฮะ ให้กดคลิกขวานะฮะ นี่ อย่างนี้นะฮะ เขียนนี่ นี่ บล็อกไม้ก็ได้นะ อย่างนี้นะฮะ โอเค เอ้ย อย่างนี้เป็นการอัปเดตของเวอร์ชันใหม่นะ มันสามารถวางไม้อย่างนี้ได้ ก็แหลมไปเลยนะฮะ อืม โอเค แล้วก็ ปรับ อืม โอเคนะฮะ แป๊บนึงนะ เมื่อกี้มันอยู่ตรงไหน อ๋อ นี่มันจะเป็น spawner ซอมบี้นะฮะ โอเค ผมไม่ได้ทำไว้นะ ผมเพิ่ง generate world ไปเมื่อกี้เอง โอเค ก็ไปตัดไม้กันดีกว่านะฮะ ไปดูโกโก้ก่อนดีกว่านะ อืม โอเค อันนี้คือต้นโกโก้นะ สักครู่ เออ เออ คือนี่ เออ โอเค อ่า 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 นี่คือโกโก้นะฮะ สามารถทุบได้ อย่างนี้ อ่า จะได้มาสามอันนะ สามถึงสี่มั้งฮะ ที่ผมรู้นะ นะ โอเค ทุบไปอีก อ่า อ่า โกโก้นะฮะ เมื่อก่อน สามารถหาได้แค่ในถ้ำนะ ใน spawner เท่านั้นนะ แล้วก็ เออ ใน spawner เท่านั้น แต่เวอร์ชันใหม่นะ เราสามารถพบใน jungle biome นะ แล้วก็สามารถปลูกได้นะ ในไม้ของ ในไม้ jungle wood นะ อย่างนี้นะ โอเค อันนี้คือ โตเพิ่งโตเพิ่งเริ่มเริ่มปลูกนะฮะ เป็นสภาพเพิ่งเริ่มปลูก ถ้าโตแล้วจะเป็นสีส้มๆแบบเมื่อกี้นะฮะ มันจะมีอยู่สี่ระดับมั้ง ถ้าเท่าที่ผมจำได้ นะฮะ เท่าที่เท่าที่ผมรู้ดีกว่า โอเคก็ ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะฮะ อืม เอาไม้ที่เราตัดมาแล้วมาวาง ที่ช่อง crafting นะ จะได้ wooden plank นะ เป็น jungle wood plank นะ โอเค เอาไอ้ไม้ plank เนี่ยมาวางไว้สี่อันนะ จะได้ crafting table โอเค ก็วางไว้ตรงนี้เลยนะฮะ เสร็จแล้ว เอา ไม้ที่เราตัดมานะ นี่ เอามาเรียงกันสองช่องจะได้ stick นะฮะ อ่า โอเค เอา stick วางเรียงกันสองช่องอย่างนี้นะ แล้วก็เอา อุด เอาไม้ plank เนี่ยฮะ มาวางสามช่องในลักษณะนี้จะได้ wooden axe นะฮะ หรือที่ ที่ตัดไม้ ที่ตัดไม้ เอ่อ ที่ตัดไม้ไม้นะ โอ้โห งง เอาเป็นว่าเป็นขวานตัดไม้แล้วกันนะ เออ ขวานไม้ดีกว่า นะครับ โอเค เออ อาหาร อาหารมีนะ ตัดไม้เรื่อยๆ ถามว่าผมเป็นคนชอบไม้ jungle หรือเปล่า ไม่ได้ชอบนะ แต่ว่าพอดีเกิดใน biome นี้ก็ต้องอยู่ biome นี้ไปนะ โอเค อืม ต่อตัวนะหน่อย โอเค อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะ ใบไม้พวกนี้ก็ตบไปได้นะ ตบไปนะ <coughs> ตบไปเรื่อยๆนะ <coughs> นี่มันจะได้ซีดมานะ มันจะสุ่ม drop นะครับ อืม อ่า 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 อืม โอเค อืม ได้กี่อันละสี่ละ โอเค ก็ <coughs> ต่อไปนะฮะ ก็จะต้อง เออ ไม้ตัดอีกสักหน่อย อาหารก็ เออ กินไปก่อนก็ได้ฮะ ถ้าหลอดอาหารมันใกล้หมดจริงๆ กินได้เลยนะ ตอนแรกกะจะเอาไปเผาก่อนนะ <coughs> ถ้าเผาก่อนมันจะ มันจะได้ หลอดอาหารเพิ่มเยอะนะฮะ ตรงแถบหัวใจด้านล่างนะ ตรงนี้นะฮะ เนี่ยตรงนี้นะฮะ เนี่ยเนี่ยตรงนี้ โอเค มันจะเป็นหลอดเลือดนะฮะ สามารถรีเจนได้ในเวอร์ชันใหม่ ถ้าหลอดความหิวเต็มนะฮะ ส่วนนี้จะเป็นหลอดความหิวเพิ่มมาในเวอร์ชันใหม่นะ เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด นะฮะ โอเค ก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะฮะ ตัดไปเยอะๆยิ่งดีนะ อืม เอ่อ ตัดไม้สีธรรมดาบ้างดีกว่า เออ ไม่มีเลยเหรอ เออ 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 นี่ไง โอเค นี่เป็นไม้สี ธรรมดา เป็นไม้เบสิกเลยนะ ไม้นี้ เป็นไม้โอ๊กนะ ทำไมมันมาอยู่กับไม้ jungle นะ ก็เพราะว่า มันก็ มันต้องให้มีต้นไม้หลายรูปแบบหน่อยนะ จะได้สมจริง เดี๋ยวไม่สมจริงนี่ เดี๋ยวตัดแต่ไม้ jungle เดี๋ยวก็จะเบื่อเอานะฮะ ว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อืม โอเค อันนั้นด้วย อ่า โอเค ตัดอันนี้ปุ๊บ ยี่สิบแล้ว โอเค โอเค ตัดไม้ jungle ไปอีกหน่อยนะฮะ อืม โอเค เยี่ยม ตัดอีก เออ เอาอีก เออ เอาอีก เยี่ยม เอาอีก หน่อยนึง อ่า ต่อไปอีก ตัดจนสุดต้นนะ โอ เค ตัดไม่ถึง วาง วางโต๊ะครับนะ อ่า หมดแล้ว
เมตรครึ่ง
โอเค โอเค อ่า ใช้มือนะ นี่เป็นวิธีเกียนอย่างหนึ่งนะ ทำให้อุปกรณ์ไม่ต้องเสียนะ ถ้ามันใกล้หมด อย่างเช่นขวานเพชรอย่างนี้นะ โอ้โห ใกล้หมดแล้ว เสียดาย เก็บไว้ <laughs> เป็นวิธีที่ชั่วร้ายมากนะ สร้างบ้านตรงนี้เลยนะ อืม เอาไม้นี้มาคราฟนะ ได้สองชุดเลยฮะ ออกแบบบ้านก่อน อืม นี้ห้า อืม ตรงนี้แปดละกันนะ โอเค ทุบตรงนี้ออก วางตรงนี้นะฮะ แล้วก็อย่างนี้ อืม แล้วก็อย่างนี้ อ่า เรียบร้อยแล้วได้โค้งแล้วนะฮะ ไม้ jungle นะฮะ สีมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ปักไฟนิดนึง ปุ๊บ นี่ ไม้ jungle เวลาแปลเป็น plank มันจะไม่ค่อยสวยนะฮะ นี่ นี่สีนี้มันจะไม่ค่อยสวยนะ เพราะฉะนั้นนะ ไม้ jungle นะ เราก็ใช้ประโยชน์ได้โดยการนะ โอเค อย่างนี้ฮะ นี่เวอร์ชันใหม่สามารถวางไม้อย่างนี้ได้นะ โอเค นี่ โอ้ อา อ้าว โธ่ ไม่ใช่เรื่องเลย โอเค อ่า โอเค อืม โอเค ก็ขุดไปก่อนก็ได้นะฮะ ผมว่าเอาอุปกรณ์มาใช้ดีกว่า นี่นะฮะ เอาไม้มาวางจะได้ wooden shovel นะ โอเค ขุดไปก่อนนะ แล้วค่อยวาง โอเค นี่ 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 อ้าว อ้าว ไม้หมดพอดีนะ ขวานไม้หมดนะ โอเค ก็โอเค โอเค อืม ปับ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  ปับ โอเค ปับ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  ปับ อืม นิดนึงก็ไม่ให้นะฮะ อืมอืมอ่าอ่า ลบไฟออก วางขอบนะ อืม เอาแบบมีขอบดีกว่า โอเค อืมอืม อ่าอ่าอ่า อ่าโอเค ทุบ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 อืม ปุ๊บปุ๊บ อืมอืม ทุบทุบ อ่า วาง อ่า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  วาง โอเค ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้เสร็จแล้วนะฮะ โอเค เยี่ยมเลย วางไฟหน่อยนึง ข้างนอก อ่า หน่อยนึง ตรงนี้ก็หน่อยนึง เปิดโหมดอะไรไว้ฮะเนี่ย อ๋อ easy นะฮะ โอเค มันเริ่มเกิดแล้ว โอเค บ้านก็เสร็จในระดับหนึ่งแล้วนะ ฝาบ ฝาบ โอเค ไม้นะฮะ ไม้นี้นะ มาวางอย่างนี้นะ จะได้ wooden door นะฮะ เอามาวางอย่างนี้นะ โอเค ไม้สีอะไรทำก็ได้ โอเค วางไป wooden door โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เหลือหลังคา หลังคาก็เอาเป็น ไม้แล้วกัน ไม้ยังไงดี อืม จะใช้นี้ช่วยหน่อย อืม ได้ได้ได้ โอเค
แบบนี้แบบนี้ใช่ไหมคะ ค่ะค่ะ ใช้เป็น slope เลยเหมือนจะเป็นแรงส่ง
โอเค มานี่ อ้าว ตกอย่างนี้หาเรื่องกันนะฮะ ปะปะปะ เอ้า แหม อืม ป้า ป้าป้าป้า ป้า เออ ไม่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 ทุบตรงนี้ อ่า อ่า ขึ้นหน่อย อืม โอเค ไม้หมด เยี่ยม นี่ฉันต้อง นี่ข้าต้องไปขุดใช่ไหมเนี่ย น่ากลัวเลยมึง โอ้ย ห่างๆหน่อยนะ ให้มันติดต้นไม้ไปนะ ตัวเมื่อกี้คือซอมบี้นะ เป็น monster สามารถโจมตีเราได้นะ เราไม่ควรไปใกล้มันนะ ไม่ควรเสียเลือดฟรีนะ โอเค ขุดต้น ตัดต้นไม้ นั่นฮะ มันติดอยู่ตรงนั้น คุณเห็นอะไรไหมฮะ อย่าดิซอมบี้ เออ นั่น มาทางนี้ เออ ดีมาก มาทางนี้ มาทางนี้ เออ ต่อย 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 โอเค ติด ติดกลับนะ ไม่ ลงมา ลงมา อ่า ไม่เห็นเราแล้ว ซอมบี้นี่มันโง่จริงนะ แถมยังฆ่าง่ายอีกต่างหาก โอ้ย แม่งยืนเฝ้าน่ากลัว อ่า ตัดแค่นี้ไปก่อนนะ ไม่ยุ่งกับมันแล้วนะ โอเค มาตัดต้นนี้บ้างนะ โอเค พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้ว ซอมบี้ก็เดินมาแล้วนะ โอเค เหมือนเดิม ทักษะเดิมนะ อ่า โอเค มันก็จะไม่มายุ่งกับเรานะ โอเค ก็คือแรกก็รอดแล้ว โอ้ย เกือบ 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 โอเค เออ ซอมบี้ สักครู่นะครับ ซอมบี้เดี๋ยวมา โอเค ซอมบี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ โอเค เอาไม้มาวางไว้สองอัน stick อันเดียวนะ จะได้ wooden sword นะ ดาบไม้นั่นเอง โอเค ซอมบี้นี่ก็ตัวผลิตอาหารตัวหนึ่งเลยนะ นี่ โอเค มันให้เรามาแล้ว rotten flesh นะ อ่า ปาบ ปาบ เกือบเต็มหลอดนะฮะ แต่ว่าจะแลกกับการท้องเสียนะฮะ ซึ่งเวลาทำอะไรนิดหน่อยมันก็จะ ความหิวมันก็จะลดเร็วนะ แปะ แปะ อ่า อ่า นี่หน่อยนึง อ่ะ ไอ้นี่ก็อีกหน่อยนึงนะฮะ วาง เออ เยี่ยม ไม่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  ข้าง อันนี้ก็ต้องสลับกันนะ โอเค เป็น ยังไงดี อ่า อย่างนี้ก็ได้ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ โอเค ตรงนี้ก็ อ่า โอเค อย่างนี้ก็ได้นะฮะ อ่า อืม ตรงนี้ขอเป็นไม้สีนี้สีเดียวเลยแล้วกัน โอเค โอ้ เยี่ยมไปเลย โอเค เรียบร้อย อ่า อืม โอเคนะ คืนแรกก็รอดแล้วนะฮะ อืม โอเคก็ ยังเป็นบ้านกากๆอยู่นะฮะ โอเคก็ เดี๋ยวก็จะมาต่อกันคลิปหน้านะฮะ เออ ซ้าย ซ้าย โอเค อืม มันแปลกๆว่ะ อ๋อ โอเค ทุบตรงนี้นะ ออกไปซะ โอเค อืม เยี่ยมยัง อ๋อ เยี่ยมละ โอเค สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย เพียงเท่านี้นะ นี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ อืม โอเค ย่อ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  ลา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  โอ้ย เย้ โอเค บ๊ายบาย โทร โอ้ย โทรลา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  โอ้โห เย้ บ๊ายบาย